มาคลิปนี้ ผู้ที่มี เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับ คำว่าองค์ลุงพุฒ องค์ลุงพุฒในร้อยก๊ก กับองค์ลุงพุฒในคลิปนี้ ทุกคนที่ได้ผ่านตามาเห็นพิจารณาดูว่า มันมีความแตกต่างกัน มากน้อยแค่ไหน ยิ่งองค์ลุงพุฒ ที่อยู่ใน คำว่า หลวงคนดัง ซึ่งออกมา กำหนดราคา ถึงเกือบ40 ล้าน ถ้าของท่าน 40 ล้าน ชิ้นนี้ผมว่าน่าจะมากกว่า 2-3 เท่าได้ เพราะมันคนละพุทธเลย ไม่รู้พุทธไหน แล้วคำว่าลุงพุฒ เป็นชื่อคน ที่เป็นเจ้าของ คนแรกเริ่ม เอาแบบพิมพ์ ต้นแบบรากเหง้าของ ใครมา จะเป็นหลวง กระไม หรือเป็นหลวงวอแหวน ส่วนพวก ของพวกเซียนดังไม่มี คำว่าองค์หลวงพุฒ เขามีแต่องค์ ธรรมดาสามัญ ที่ดูแล้ว ผมก็ขอกล่าวว่าอยู่ในร้อยก๊ก ซึ่งล่าสุด ก็มีองค์ที่ อยู่ในร้อยก๊ก แบบเป็นสีขาวด้วย แล้วก็ นำมาลงซ้ำ เหมือนคล้ายๆชูคลิปกลับมาให้ดูซ้ำอีกทีหนึ่ง คือดูยังไงก็ มันไม่ใช่แนวของ พระในพิมพ์ของหลวงกะละไมเลย คือท่านไปทำมาจากไหน ไปได้มาจากไหน ใครเป็นคน สร้างขึ้นมา หรือสร้างจากโรงงานไหน หรือผู้ชำนาญการคนไหน เอาเป็นว่า ไม่อยากพูดเยอะ องค์ลุงพุฒ องค์นี้ผมตั้งชื่อ เหมือน เป็นชื่อจำเพาะ ไปแล้วว่าองค์ไก่ไข่ ซึ่งจะเป็นเนื้อเทียนชัย หลวงปู่ทำยังไงผสมอะไรเข้าไปทำไมถึงเนื้อเป็นอย่างนี้ จับดูแล้ว แข็งเหมือนหินเลย ก็เปรียบเทียบเอานะครับคนที่ หลงไหลใฝ่ฝันในองค์ลุงพุฒ คือถ้าเป็นพุทธหน้าหรือพุทธโน้นพุทธนี้ พุทธไหนๆ ก็ลองเทียบกับ พุทธนี้ดู พรุ่งนี้ก็จะถึงวันพุธ คนที่ชอบ องค์ลุงพุฒ ลองชมให้ ติดตา และให้จำเลยนะครับเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นลุงพุฒ ที่แบบดู พุทธลักษณะ ต่างจากชิ้นนี้เล็กน้อย แต่เนื้อจะออกมา เป็นลักษณะ อีกสีหนึ่งแต่ก็ไม่ต่างกันมากนัก แต่จะต่างกันตรงที่ องค์พระพุทธตรงหน้าอก ดู เหมือนจะมีร่องนิดๆซึ่งก็เป็นที่ ผมสงสัย ว่า มันมีการเลียนแบบพิมพ์ของหลวงกะละไม มาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้ว ค่อนข้างจะแน่นอน